คมสันเป็นเจ้าของ Flash Express สตาร์ทอัพที่เป็นยูนิคอร์นรายแรกของเมืองไทย ขยายธุรกิจไปต่างประเทศทั้งลาว ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย ก่อนที่จะเริ่ม Flash Express เขาได้บทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต มีการเจรจากับนักลงทุนใหญ่รายหนึ่งว่าจะทำธุรกิจโลจิสติกส์รับส่งสินค้าที่เติบโตตามธุรกิจอีคอมเมิร์ซ เขาใช้เวลาหลายเดือนศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด ส่งให้นักลงทุนรายนั้นเป็นระยะระยะ แต่พอถึงขั้นเจรจาร่วมทุน นักลงทุนรายใหญ่กลับบอกว่าธุรกิจของคมสันเล็กเกินไป เขาไม่ลงทุนกับคนตัวเล็ก และเปลี่ยนไปลงทุนกับค่ายใหญ่รายหนึ่ง โดยใช้ข้อมูลที่คมสันศึกษามา นั่นคือจุดเริ่มต้นของ Flash Express คมสันไม่ยอมแพ้ เขาไปเมืองจีนบ่อย เห็นระบบรับส่งสินค้าของเมืองจีน แล้วมาเปรียบเทียบกับเมืองไทย เห็นช่องว่างทางธุรกิจเพียบเลยครับ เมืองจีนไปรับสินค้าจากบ้าน แต่เมืองไทยต้องมาส่งที่ร้าน จีนให้บริการ เจ็ด วัน แต่เมืองไทยมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เมืองจีนเป็นประเทศที่ใหญ่มาก แต่ภายในมณฑลจะได้รับสินค้าภายใน หนึ่ง วัน และในประเทศไม่ว่าไกลแค่ไหนก็ไม่เกิน สาม วัน แต่เมืองไทยจังหวัดใกล้ๆบางแห่งใช้เวลาถึง สาม วัน ราคาค่าบริการจีนคิดค่าส่งแค่ สิบห้า บาท แต่เมืองไทยตอนนั้นค่าส่ง เจ็ดสิบ บาท เมื่อเปรียบเทียบธุรกิจรับส่งสินค้าในเมืองจีนกับเมืองไทย คมสันเห็นแต่โอกาส แต่เขาต้องหาคนมาช่วย และคนสำคัญที่สุดคือผู้เชี่ยวชาญด้าน ไอ ที เพราะระบบการรับส่งสินค้าถึงหน้าบ้าน ระบบ ไอ ที สำคัญที่สุดครับ คมสันมีภรรยาเป็นคนจีน ภรรยามีญาติทำงาน เอช อาร์ ที่อาลีบาบา เขาถามว่าในอาลีบาบา มีพนักงานคนไหนที่ลาออกแล้ว บริษัทเสียใจที่สุด คำถามนี้คมมากนะครับ เอช อาร์ คนนั้นคิดนิดนึงแล้วเอ่ยชื่อบุคคลหนึ่งขึ้นมา เหว่ยเจี๋ย คนนี้ได้รางวัลพนักงานดีเด่นของอาลีบาบาติดต่อกันมา ห้า ปีแล้ว เงินเดือนสูง มี stock option หุ้นของอาลีบาบา หน้าที่การงานดี รายได้ดีขนาดนี้ มองในมุมไหน ก็ยากที่จะมาร่วมลงทุนกับคมสัน คนตัวเล็กๆในเมืองไทย แม้ความเป็นไปได้จะต่ำมากครับ แต่คมสันก็ไม่ยอมแพ้ เขาขอลองดูสักครั้ง คมสันขอให้ญาติช่วยนัดเหว่ยเจี๋ยให้หน่อย เขานัดกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ จองห้องส่วนตัวไว้เรียบร้อย วันนั้นคมสันแต่งตัวดีมาก ใส่สูทผูกไทรองเท้าหนังมันแผลบ พอถึงเวลานัด เขาก็ตรงไปห้องส่วนตัวที่จองไว้ เจอผู้ชายคนหนึ่งใส่หมวกแก๊ป เสื้อยืด กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะนั่งรออยู่ ตอนแรกคมสันคิดว่าผู้ชายคนนี้มาผิดห้องครับ แต่พอถามชื่อก็รู้ว่านี่คือเหว่ยเจี๋ย มนุษย์ทองคำที่เขาตามหา คมสันเล่าว่าเขาเป็นนักขายมานาน วันนั้นเขาขายสินค้าตัวเองได้อย่างเต็มที่ ใช้กลยุทธ์การขายทุกรูปแบบ ยิงจนหมดแม็ก ก่อนลาจากกัน วันรุ่งขึ้น เขาถามญาติที่เป็น เอช อาร์ คนนั้นว่าเหว่ยเจี๋ยมีทีท่าว่าอย่างไรบ้าง คำตอบที่ได้น่าตกใจมากครับ เหว่ยเจี๋ยบอกญาติภรรยาว่าคมสันยังไม่เข้าใจวิถีของสตาร์ทอัพ เพราะยังใส่สูท ผูกไทรองเท้าหนัง แบบนี้สู้งานหนักไม่ได้แน่นอน ไม่เอาแต่คมสันก็ไม่ยอมแพ้ครับ รอจังหวะเวลาจนถึงช่วงสงกรานต์ เขาโทรชวนเหว่ยเจี๋ยมาเที่ยวสงกรานต์ในเมืองไทย จะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด และพาเที่ยวสงกรานต์อย่างเต็มที่ คมสันนั้นวางแผนไว้แล้วนะครับว่าจะให้เหว่ยเจี๋ยมาดูโอกาสในเมืองไทย เริ่มต้นด้วยการพาไปดูศูนย์รับส่งสินค้าแห่งหนึ่งที่เดอะสตรีทรัชดา ที่ที่ผมไปส่งของประจำเลยครับสหาย สาขาเดียวกันเลย ภาพที่เหว่ยเจี๋ยเห็นก็คือ คนต่อคิวรอส่งสินค้ายาวเหยียด เขาตกใจมากอะเหว่ยเจี๋ยเดินเข้าไปถามคนที่มาต่อคิวว่ารอนานเท่าไหร่ ส่งสินค้าอะไร ค่าบริการเท่าไหร่ หาข้อมูลอย่างละเอียดเลยครับ เขาบอกกับคมสันว่าเป็นไปได้อย่างไรที่ลูกค้าเอาเงินมาให้ถึงที่ต้องยืนรอต่อคิว และเสียค่าบริการแพงมาก เมื่อกลับมาถึงโรงแรมเหว่ยเจี๋ยให้คมสันกลับไปก่อน ตอนแรกคิดว่าเหว่ยเจี๋ยจะพักผ่อน หรือแอบไปเที่ยวเอง ประมาณเที่ยงคืนเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นครับเหว่ยเจี๋ยโทรมาหาคมสันบอกให้ไปหาที่โรงแรม เขานึกว่ามีปัญหาเรื่องที่พักหรือทะเลาะกับคนไทย พอไปถึงโรงแรมครับเหว่ยเจี๋ยบอกว่าเขาแอบไปดูที่ศูนย์รับส่งสินค้าที่เดิมอีกครั้งครับ เพราะคิดว่าภาพที่เห็นตอนกลางวัน คมสันอาจจะจ้างคนมาต่อคิวหลอกเขาก็ได้ แต่สิ่งที่เขาเห็นตอนค่ำด้วยตัวเองก็คือ คนยังต่อคิวส่งสินค้าเหมือนเดิม หลังกลับไปเมืองจีนไม่นานเหว่ยเจี๋ยก็ตัดสินใจมาร่วมลงทุนบุกเบิก Flash Express กับคมสัน แต่ก่อนจะตกลงครับ คมสันมารู้ตอนหลังว่าเหว่ยเจี๋ยเนี่ยไล่เช็คข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาจากคนที่เคยทำงานด้วย สู้งานไหมนิสัยเป็นอย่างไร คมสันเล่าถึงความบ้างานของเหว่ยเจี๋ยว่าถึงขั้นเอาเต็นท์มานอนที่บริษัท ตื่นขึ้นมาก็ทำงานทำจนดึกแล้วก็กางเต็นท์นอน ตื่นมาก็ทำงานต่อ ขนาดคมสันเป็นคนทำงานหนักมากนะครับยังต้องคารวะเลยอ่ะมีครั้งหนึ่งเขาปัสสาวะเป็นเลือดต้องเข้าโรงพยาบาล วันรุ่งขึ้นเหว่ยเจี๋ยมาที่โรงพยาบาล เขาดีใจที่เพื่อนมีน้ำใจมาเยี่ยมครับแต่พอเปิดประตูเข้ามาเหว่ยเจี๋ยบอกให้คมสันลากสายน้ำเกลือลงไปข้างล่าง ไปประชุมงานกันต่ออ่ะเวลาที่เราฟังเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของคน เหมือนกับเรากำลังดูหนังสนุกสนุกเรื่องหนึ่งลำบากแค่ไหนก็สนุกเพราะเราแค่ฟังความฝันและความสุขในชีวิตของคมสันคืออะไร คมสันบอกว่าเขาเคยอยู่บนดอย อยู่ต่างจังหวัด เห็นความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนที่สุด คนบนดอยซื้อของใช้แพงกว่าคนกรุง แต่พืชผลทางการเกษตรที่เขาผลิตกลับขายได้ในราคาที่ต่ำมาก ความฝันของเขาคืออยากลดความเหลื่อมล้ำนี้ ส่วนความสุขของนักธุรกิจหมื่นล้านคนนี้ก็คือเรื่องเล็กๆที่สุดในชีวิต มีความสุขมาก ตอนที่เขาเล่านิทานให้ลูกฟัง เขาเล่าว่าวันหนึ่ง ลูกมาบ่นเรื่องครูให้ขึ้นไปพูดบนเวที ลูกไม่กล้าขึ้นเวทีครับ คืนนั้นคมสันก็เล่านิทานที่แต่งเองครับ เป็นเรื่องของคมสันและคมชัยน้องชายไม่กล้าขึ้นเวทีเล่าไปเรื่อยๆ เพื่อนำไปสู่ตอนจบว่าทั้งคู่ขึ้นเวทีและได้เสียงปรบมือ เย็นวันต่อมาลูกเดินมาบอกว่าวันนี้เขาขึ้นเวทีแล้วเพื่อนๆปรบมือให้ด้วย นั่นคือความสุขของคมสัน คมสันพูดถึงคมชัย หรือเจสันน้องชายที่เรียน เอ บี ซี รุ่นนี้ และกำลังนั่งฟังอยู่ คมสันตัดสินใจหันไปทางคมชัยน้องชายไม่พูด แต่ชี้นิ้วแล้วพยักหน้าให้เขาพูด คมชัยบอกว่าถ้าพี่ให้เขาเรียนพละ วันนี้เขาคงอยู่กลางแดดร้อนๆสอนพละอยู่ แต่ตอนนี้ผมอยู่ในห้องแอร์ต้องขอบคุณพี่ที่ให้ผมเรียนด้านธุรกิจครับ